คำถามต่อไปมาจาก Facebook ครับคุณหมอครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ ผมกับภรรยาแต่งงานกันมาได้ สอง ปีกว่าๆแล้วนะครับ ผมเนี่ยทำงานต่างจังหวัดแต่จะกลับบ้านทุกสัปดาห์ อยู่ๆเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ครับ เมื่อภรรยาบอกว่าเธอตั้งครรภ์และกำลังจะคลอดลูกในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
อื
อืม
ม
ซึ่งเธอเองก็บอกว่าเธอไม่รู้ตัวว่าเธอท้อง ปกติเนี่ยภรรยาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะรูปร่างอวบนะครับ ไม่ผอม ประจำเดือนก็มาแบบไม่ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เดือนเว้นเดือนอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ
อืม
ผมก็ไม่ได้สงสัยหรอกว่าเธอท้องกับใคร คือผมมั่นใจเป็นลูกของผมแน่นอน
อืม
แต่มันเป็นไปได้จริงๆหรอ
อืม
ที่ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง ท้องโดยไม่รู้ตัวเนี่ย ผมเป็นห่วงสุขภาพของทั้งแม่และลูกของผมครับ ตอนนี้พบหมอแล้ววางแผนจะคลอดแล้วครับ
อืม
ประสบการณ์หมอสูนี่เป็นไปได้มากมากเลยค่ะ
โอ้เจอบ่อยเลยครับ
โอ
ข้อที่หนึ่งก็คือในวัยรุ่น
้ ค่ะ
คุณแม่มาหา
ครับ
ท้อง เจ็ดแปด เดือน
อืม
คุณแม่ที่อยู่บ้านที่อยู่ด้วยกันทุกวันไปส่งลูกทุกวันยังไม่รู้เลย
อืม เอ้า
นะคะส่วนลูกจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้
อืม
แต่ว่ามาตรวจเนี่ย เจ็ดแปด เดือนแล้วบอกคุณแม่เดือนหน้าคลอดแล้วนะ
คือลูกคือต้องตัวใหญ่มากใช่ไหมครับ
ไม่ใหญ่ค่ะ ยิ่งคนผอมยิ่งไม่เห็น
คนผอมแล้วท้องไม่ป่องออกมาเหรอครับ
เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อเขาแข็งแรงเขามีซิกแพค
อืม
เหรอ
นะคะ เด็กๆเนี่ยมีซิกแพคมองไม่เห็นค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กบางคนเขารู้ว่าเขาท้องแต่ไม่อยากให้แม่รู้ แต่เขาก็อยู่กับแม่ทุกวัน
อืม
อืม
ก็ใส่กระโปรงและใส่เสื้อคลุม ดังนั้นคุณแม่ที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยต้องสังเกตประจำเดือน
โอ้
ประเด็นที่สองคือไม่รู้ตัวจริง
ครับ
ชมลีก็เคยเจอนะคะ มีอาชีพรับราชการด้วยมาหาด้วยว่าปวดท้องมีเลือดออก
ค่ะ
ครับ
พอตรวจดูอ้าวนี่มันท้องครบกำหนดแล้วปากมดลูกมันเปิดเลยมีเลือดออก
โอ้
ส่งไปคลอดนะคะ ถามว่าไม่รู้จริงๆหรอนะคะ คือเขาเป็นมีการศึกษาเนาะ
ค่ะ
เขาบอกประจำเดือนหนูไม่ค่อยมาปีมาละครั้งสองครั้ง
อืม
อย่างที่เขาเล่านี่เชื่อโดยสนิทใจนะคะถ้าไม่มีบางอย่างซ่อนเร้นว่าเป็นไปได้เพราะชมลีเจอท้องสองเนี่ยมาบอกว่าเอ๊ะหนูรู้สึกมันมีก้อนในท้อง
ครับ
อืม
อ่ะคุณท้องคุณเคยท้องแล้วคุณไม่รู้เหรอมันไม่ดิ้นเหรอหกเดือนเงี้ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ปัญหาของการตั้งครรภ์ที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
ปรากฏว่าส่วนหนึ่งเป็นคนที่แข็งแรง
ครับ
นะคะเขาถึงท้องมาได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลยไม่บวมนะคะลูกก็แข็งแรงดี ส่วนหนึ่งเพราะคุณแม่แข็งแรงแต่อย่างไรก็ตามไม่แนะนำเนื่องจากว่ามีคุณแม่ส่วนหนึ่งที่ซีดหรือมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันนะคะการตั้งครรภ์แบบไม่รู้ตัวเนี่ยจะอันตรายมากชมนีเคยเจอนักเรียนที่ตั้งครรภ์แบบไม่รู้ตัวและก็ไม่คิดว่าตัวเองท้องก็นั่งกินเหล้านะเป็นผู้หญิงแต่ว่าสังสรรค์กินเหล้าเนี่ยนะคะแล้วมาโรงพยาบาลด้วยชัก
อืม
นั่งกินเหล้าแล้วก็ชัก
โอ้
มาตรวจอ้าวหนูท้องหนูเป็นครรภ์เป็นพิษ
โอ้
โอ้อันนั้นก็แทบตายนะคะทั้งแม่ทั้งลูกแทบตายเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองท้องนะคะก็สรุปว่ารู้ตอนนี้นะคะก็รีบไปฝากท้อง
ครับ
ค่ะ
เขาอาจจะแข็งแรงนะคะถึงยังไม่มีปัญหาใดๆนะคะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ